กลับมาคืนชีพอีกครั้งกับภูเก็ต เอฟซี
The Islander.
ความตื่นเต้นพลังในศรัทธาและประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน 2012 ภูเก็ต เอฟซี ปะทะพัทลุง เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ 16 กันยายนนี้ สดจากสนามสุระกุล จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถรับชมเทปบันทึกการแข่งขันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่องไอเดียทีวี ทีวีหมายเลข 8 ร่วมสนับสนุนการแข่งขันโดย